สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์เด้อ เรามาเก็บเห็ดกัน งามบ่จ้า สวยไหม สวยไหม <laughs> ลืมมีดอยู่รถ งามคัก มากี่ครั้งก็สวยป่านี่ เว้นอาทิตย์จ้า อาทิตย์นี้มาป่านี่เขาก็เว้นไป มาอาทิตย์เว้นอาทิตย์เห็ดมันจั่งบ่เฒ่าจ้ะ อาทิตย์ก่อนเรามา อาทิตย์ก่อนน่ะบ่ได้มานี่จ้า อาทิตย์นี้ก็เลยมาต้องเว้นอาทิตย์จ้ะ เห็ดจั่งบ่เฒ่า เห็ดมันปูสวยๆ ลืมเอามีดมา ข้านั่นอันนี้ มีดจอดอยู่รถ มาหามีดในกระเป๋าบ่พ้อ งามคักเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปู เห็ดเหลือง เห็ดขมิ้นนะคะ kantarell นะคะ เห็ดกินได้ขายได้นะคะ วันนี้มาไกลเติบเด้อจ้ะ ขับรถมาไกลเติบอยู่ มากับมาดามนุช มากับมาดามนุชสองคนนะคะ ดึงมาแล้วมันก็ขามันก็หักอยู่นะ สวยๆ เหลืองอร่าม ทองทั้งนั้นค่ะ ทองอยู่ในป่า มาเด้อจ้า มาเด้อ งานอดิเรกคือเข้าป่าเก็บเห็ด กับสต็อกโฮล์มนะคะ ประเทศสวีเดนเด้อจ้า ใครสนใจมาเก็บเห็ดนำกันมาเด้อ เติมน้ำมันซอยแค่ไหนพาไปได้ทุกป่า เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน เสาร์อาทิตย์ เบิ่งสอนค่ะน้าแมว น้องเอ้ย ป่านี่มีแต่เห็ดเหลืองจ้ะ ไม่มีเห็ดพิษ บ่มีเห็ดอื่นนะจ๊ะ เห็ดเหลืองอย่างเดียว เห็ด kantarell อย่างเดียว เห็ดมันปูอย่างเดียว เดี๋ยวสิพาเบิ่งป่างามงามทุกคน เดินง่ายเดินสะดวก งามค่ะ สวยมาก เออ อยู่นี่ มากับมาดามนุชค่ะ มาดามนุช โอเค ทุกคนไปต่อ ไปต่อนะคะ นู่นน่ะ ไปต่อ ไปต่อ ป่าสวยสวย เห็ดก็สวย เสียงไหม ฝนฟ้าก็ครึ้มพี่น้องเอ้ย ลูกศรค่ะ แต่ว่าเห็ดฉันมางามจะกอกน้ำหัวเอา <laughs> นี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวบ่งามเขาก็ <coughs> อยากกินเห็ดมาเด้อพี่น้อง อุ้ย โอเคจ้า ดอกสุดท้าย ไปกันต่อ โอเคเด้อจ้าทุกคน ไปต่อกันจ้า เบิ่ง